พี่พี่พี่น้องอืมขาวๆเลย อืมเดี๋ยวทิ้นไรให้ ปลาบึกไงพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ มาพี่น้องมากินอันนี้ครับหนึ่งปลา กินข้าวกับยายหลอนเด้อพี่นี่เด้อเบิ่งเด้อไข่เด้ เป็นปลาบึกเด้อครับเด้ออุ้ยคือที่ไข่พุ่นคือที่แม่ไข่แม่
จ้า
หูหูไข่ปลาบึกพี่น้องมึงเด้อสองกิโลเด้แบ่งแบ่งแบ่งเข้าเจ้ามาเอาแม่เบิ่งเบิ่งสิบีให้เบิ่ง กินเลยแม่ครับพุ่นเอา พุ่นเอาอุ้ยเนื้อว่ะ หนึ่งปลาลวกผักกับแจวพี่น้องพี่แจวตำเองโอ้
มาเด้อพี่น้องมาลุยนำกัน
เอาแม่ลุยได้อเฮา
จำพี่แลก่อน
โอ้จำตัวนี้ก่อนมาเจ้า
อืม
อ่า นี่นี่เนื้อนี่พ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 ี่เนื้อพี่พี่ให้เด้อเออ <laughs> อืม อืมเพราะว่ายิบเอาลงแม่เอา ยิบเอาลง นี่ พี่พี่ พี่น้องอืม ขาวๆเลย อืมเดี๋ยวทิ้นไรให้ ปลาบึกไงพี่น้อง อืมไข่ดู
แซ่บตัว
หนึ่งปลาลวกผักกับแจ่วครับ
ผักสองสวน
อืม ผักยังเนี่ยเนี่ย บวบ ยอดฟักทองพี่น้อง ฟักทองผักผักยังก่อนผักแมว อืม แรงวันเลยแม่ให้มันกินน้ำ น้องก่อน กวน
คือหอมแจ่วแมงดาวะ
แจมังดาซะอีกเอียน คิดเอาบ่ คิดว่าเป็นแจมังดาบ่ อืมมันหลายแต่ว่า มันคือหมักของมันเหรอ ไม่หนอ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อ แจ่วกัน แจ่วปลาแดก มันหลาย พี่ได้ไหมพี่พี่พี่
อยากตัวนี้
อยากกินกลางว่ะ กลางนี่น่ะ
แม่นสมอง
อืม
อืม
เงินหลายพี่น้อง
วันปานแม่งสิยากเว้ย
มัน เจ้าที่ไหลแห้ง น้องลูกไข่ เบิ่งสิบีให้นี่ยายบีให้เนี่ยใบนี้เด้อนี่ ไอ้ที่หลายครับพี่น้องอ๋อ จังครับ บัดยามเมื่อขวอันนี้มามันมันบ่มาเด้ จุดจุดจุด ปลาบึกหยักนะครับ ประมาณ คิดว่าประมาณ สิบกิโลได้มั้งตัวนี้ แบ่งเขาเจ้ามาสองลูก แบ่งซื้อมาเจ้าพี่น้อง การกินบ่เบิดไปกับมึงเหนือมันสิ ที่ว่า โอ้หอนๆได้เอาแม่แม่นี่นี่ใหญ่ ไล่มันไปนำ
มันนอนอย่างดีเว้ย
ไว้มันมานำมากินน้ำขวนของมัน
อืม ตอนประแดกมาโพดอะ
ฟักทอง ฟักทอง ตอนนี้บ่มีกลาง
ใส่มือเลยละ ท่านใจดี
อืมเมื่อละเป็นยัง กินปลาพี่น้อง เมื่อก่อน ถ้าเราไม่ตรวจสุขภาพ ได้ความดันมา <laughs> ได้ไขมันปะความดันแล้วไขมันพี่น้อง ไขมันสูง ภาคกินปลากินผัก หมอบอกว่าบ่ให้กินทอดมาสั่นแนวทอดแนวมันนะ ห้ามเลยมาสั่น
เนี่ยบ่มีมันไว้เนาะ
ผักอันนี้ผักแมวนี่มันต้องเอามาผัด ผักแมว
บ่จักเว้ย
ผักแมวต้องผัดนะ ใหญ่แล้วเอาเอามาแล้วมันใหญ่แล้วเอามาหนึ่งนะ
บ่แม่นผักผักบวบ ผักบวบร้อยบ่วะ
นี่มันไข่เนี่ย ไข่ปลาเนี่ยพี่น้อง แบบ
เออ
ปลาบึก น้องเห็นบ่วะเนี่ยยังไง กูรู้อยู่ น่ะ เมืองเหนือมันสิล่ะ อืม มันมีกลางเนาะ
ปลาขนาดนี้มันบ่มีกลางแล้ว
อืม
ตัวใหญ่ก็ดอกกระเดียเนาะ
แต่เบิ่งให้ดีพี่น้องเป็นเป็นปลาบึกหรือปลา อะไรก่อนปลาบึกหรือปลาสวายเบิ่งให้ดีเด้อ คือกันครับ
บ่แม่นดอกปลาสวาย
อืม มันมี ตามนี่ต่ำเนี่ย ตามต่ำ มึงลงสักทีดี
ปลาสวายมันสิเนื้อเนื้อเนื้อเหลืองเหลือง
อ่ะ
อืม
น่าใส่อีกไหม ปลาปลาบึกเดี๋ยวมัน
ปลาบึกมันก็เนื้อขาว
ปลาบึกเนี่ย อืม
เป็นจังไดวะคือบ่นัว
อืม จำแล้วโอเคโอเค อืม แซ่บแห้งไหมครับ ผักเบิดสวนเนี่ย กัด ผมกินเนื้อมัน อืม มาแดกตอนบางงี้นี่ แซ่บเหมือนกันแซ่บเนาะ แซ่บครับพี่น้อง ปลา
เสียพันเนาะ แต่ว่าเขียวมันบ่ถนัด
เนี่ยเนี่ยเราจะกินนั่นเนาะ
รุดลงมาล่ะ มันเป็นหยังปลากินได้
เรื่องปลาลวกผักน้ำเจียวเนี่ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ผักมันยำบ่ได้ มันเจ็บไปเบิดแขว
ท้องมันใช่ปะ ท้องมันพี่น้องพี่น้องโอ้จอกินทั้งทั้งหลังเลย
ข้างหน้ามันจังมันเนาะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย นี่ไปกินมันเนี่ย
มันบ่เผ็ดเลยมันป่า บ่อยู่แล้วมันป่าบ่เกาะ
โอ้อิ่มพี่น้อง มาเลยมึงมันเนาะ แซ่บ
เจ้าทินกวนเว้ย
เสียโลกอย่างห่านได้ป่ะนะ อิ่มพี่น้องอิ่มหรือไม่ผมอิ่มเนาะ มันหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืมอิ่มเหมือนกัน เอา หนึ่งปลา ลวกผักจ้ำแจ่วพี่น้อง เข้าสูตรเลย แซ่บของแท้เลยเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับหนึ่งปลาเป็นปลาบึกใส่สองกิโลพี่น้องบนใส่สองกิโลใส่สิบกิโลแต่ว่าแบ่งมาสองกิโลนะครับแบ่งตัดมาตัดครึ่ง นะครับตัดท่อนนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ถ้ากินมุสภาพก็ขอโทษขออภัยนำแต่ว่าอาจจะมีเจ้าถิ่นหลายแมงวันหลายแห่งพี่น้องขอโทษขออภัยนำ กินอยู่ในบ้านเนาะเอาขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่มื้อนี้บ่ยังหลายเดี๋ยวบอกคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ